โอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษจากข่าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในเรื่องของยาเสพติดนะ พี่คิดว่าในหมวดข่าวเนี้ยมันจะมีคำศัพท์เนี่ยที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ เรามาดูหัวเรื่องกันก่อนนะครับ อย่างหัวเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า as cost of meth falls so do rewards paid นะ ในที่เนี้ยเขาบอกว่า ราคานะของยาบ้าเนี่ยมันตกลง ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะลดรางวัลนำจับหรือว่ารางวัลที่สามารถยึดของกลางมาได้ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยคำศัพท์ที่น่าสนใจเนี่ยคือคำว่า meth นะ meth เนี่ยจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นชื่อที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะ มันจะมาจาก methamphetamine นะ methamphetamine ก็คือเป็นยาบ้านั่นเองนะ cost เนี่ยก็คือเป็นราคานะ cost as cost of meth falls falls เป็นกริยานะ falls หมายถึงตก หรือว่าลดลงนะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหาของข่าวกันนะ เขาบอกว่า it is costing drug trafficker นะ คำว่า trafficker trafficker เป็นคำนามนะ หมายถึงผู้ค้า แต่ผู้ค้าในที่นี้นะ มันจะเป็นผู้ค้าในเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมาย สิ่งที่ผิดกฎหมาย มันจะไม่เหมือนกับเราค้าขายของทั่วๆไป ถ้าเราพูดถึงการค้าขายสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่น การค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายถูกไหม การค้ายาเสพติด มันเป็นการซื้อขายในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นถ้าเป็นในเรื่องของการซื้อขายในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย คนที่เป็นผู้ซื้อขายเนี่ย เขาจะใช้คำว่า trafficker trafficker นะ trafficker เป็นคน เพราะมันลงท้ายด้วย er เป็นคนนะ มันลงท้ายด้วย er ทีเนี้ยจริงๆเนี่ยที่มาของมันเนี่ยมันมาจากกริยาคำหนึ่งเนาะที่ใช้กันเนี่ยคือคำว่า traffic traffic ในที่นี้ก็ไม่ใช่การจราจร เพราะว่ามันสะกดไม่เหมือนกัน traffic ที่มันแปลว่าการค้าในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันจะเป็น T R A F F I C K Traffic ก็คือเป็นการค้าในสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่น การค้ามนุษย์ หรือว่าการค้ายาเสพติดนะ Traffic มันจะมีตัว K เนี่ยเข้ามาด้วยนะ ถ้าเราสังเกต traffic เป็นการค้านะ traffic เป็นกริยา แปลว่าค้า แต่ว่าเป็นค้าในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นการค้ามนุษย์นะ เราจะใช้คำว่า human trafficking human trafficking ก็คือเป็นการค้ามนุษย์ ส่วนการค้ายาเสพติดเนี่ย เราสามารถใช้คำว่า drugs trafficking ก็ได้นะ drug trafficking ก็คือเป็นการค้ายาเสพติดนะ traffic เนี่ยเป็นคำที่ใช้บ่อยมากในการค้าขายในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ คำนี้เนี่ยพี่ขอฝากเอาไว้ด้วยคำว่า traffic คือการค้า ดังนั้นในบทความคำว่า trafficker ก็คือเป็นผู้ค้านั่นเองนะ It is costing drug trafficker คำว่า drug trafficker ก็คือผู้ค้ายานะ less to make methamphetamine นะ ก็คือเป็นยาบ้า and crystal meth เขาหมายความว่าอะไรประโยคแรก It is costing less นะ เราสังเกตดูกริยา costing it is costing ก็คือมันใช้เงินถูกปะใช้เงินนะ ใช้เงิน It is costing less less เนี่ยนะ หมายถึงอะไร less เนี่ยหมายถึงน้อยลง ถูกไหมน้อยลง ดังนั้น costing less ก็คือมันใช้เงินน้อยลงที่จะทำไม to make นะ to make ที่จะทำอะไรขึ้นมา methamphetamine นะ มันใช้เงินน้อยลงที่จะใช้ในการผลิตยาบ้า and crystal meth ก็คือเป็นยาไอซ์เนาะ crystal meth ยาไอซ์ and prices have fallen prices ก็คือราคานั่นเอง prices นะคือราคา ราคาเนี่ยทำไม have fallen fallen เนี่ยเป็นกริยาช่องที่ 3 ของ fall นะ เป็นกริยาช่องที่ 3 ของ fall ก็คือราคาเนี่ยได้ตกลงมาแล้ว So ดังนั้นทำไม the rewards นะ the rewards คำว่า rewards ก็คือรางวัลนะ รางวัล paid นะ paid เนี่ยคือจ่ายนะ paid คือจ่าย paid เนี่ยเป็นกริยาช่องที่ 3 ของกริยาช่องที่ 1 คือคำว่า pay ถูกไหมแปลว่าจ่าย ช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 เนี่ยจะมีรูปร่างเหมือนกัน ก็คือ paid เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราเนี่ยจะเอากริยาช่องที่ 3 เนี่ยวางไว้หลังคำนามคือคำว่า rewards reward เนี่ยคือรางวัล แต่ทีเนี้ยมันมีกริยาช่องที่ 3 เนี่ยวางอยู่ด้านหลัง เมื่อไหร่เนี่ยเราเจอ pattern ที่เป็นในรูปของคำนามตามด้วยกริยาช่องที่ 3 มันกำลังบอกว่าอะไร บอกว่าคำนามคำนั้นกำลังถูกทำอะไรอยู่นั่นเอง เมื่อไหร่เราเจอกริยาช่องที่ 3 นะตามหลังคำนาม นั่นหมายความว่าคำนามคำนั้นเนี่ยมันกำลังถูกทำอะไรอยู่นั่นเองนะคำนามคำนั้นถูกทำอะไรอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้า pay เนี่ยแปลว่าจ่าย แต่กริยาช่องที่ 3 ของคำว่า pay เนี่ยคือ paid และ paid เนี่ยได้วางอยู่หลังคำนามคือคำว่า reward แสดงว่ามันกำลังบอกว่าอะไร รางวัลรางวัลเนี้ยมันกำลังถูกจ่ายถูกไหมรางวัลเนี่ยทำไมรางวัลเนี่ยมันถูกจ่ายถูกไหมมันถูกกระทำมันถูกจ่ายทำไม rewards paid ถูกจ่าย for ก็คือสำหรับนะสำหรับนะสำหรับในเรื่องไหน drug seizure drug seizure คำว่า seizure เนี่ยแปลว่าการยึดนะการยึด ซึ่ง seizure seizure เนี่ยเป็นคำนามหมายถึงการยึด อย่างเช่นเรายึดของมาได้เนี่ยเราใช้คำว่า seize นะ seizure เป็นคำนามคือการยึด แต่ถ้าเราอยากใช้กริยาของมันเฉยๆกริยาของมันคือ seize seize เนี่ยจะแปลว่ายึดนะ แสดงว่าเขากำลังจะให้เงินรางวัลในเรื่องไหน ในเรื่องการยึดถูกป่ะ เมื่อไหร่ที่เรายึดของกลางมาได้อย่างเช่นเรายึดยาบ้าเนี่ยมาจากผู้ค้ายาเนี่ยเราก็จะได้รางวัลในการยึดมาถูกป่ะ seizure แล้วทำไมเขาบอกว่าอะไร should also be lower ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปตั้งแต่ข้างหน้าสุดเลยนะคือ the reward ก็คือรางวัลถูกป่ะ รางวัลที่ทำไมที่ถูกจ่ายในเรื่องไหน for drug seizure รางวัลที่ถูกจ่ายสำหรับการยึดยาบ้ามาได้เนี่ย มันควรที่จะทำไม should also be lower ก็ควรที่จะลดลงด้วยเช่นกัน แสดงว่าถ้าตั้งแต่ประโยคแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า it is costing drug trafficker less ก็คือถ้ามันใช้เงินในการผลิตยาบ้าน้อยลง แสดงว่าเราจะต้องลดรางวัลนำจับประมาณนี้เนี่ยคือสิ่งที่เขากำลังบอกนะ ลดรางวัลนำจับหรือว่าลดรางวัลในการยึดของกลางมาได้นะ ทีนี้ justice minister นะคำว่า justice เนี่ยแปลว่ายุติธรรม ยุติธรรมในที่นี้เป็นคำนามนะ justice ก็คือเป็นความยุติธรรม ดังนั้น minister minister เนี่ยคือรัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีก็คือคนที่นั่งอยู่ในกระทรวงยุติธรรมนั่นเองนะ Justice Minister ก็คือเป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงยุติธรรม สมศักดิ์เทพสุทิน said on Wednesday ทั้งประโยคเนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะบอกว่าอะไร ก็คือถ้าหากว่าผู้ค้ายาเนี่ยใช้เงินที่น้อยลงในการผลิตยาบ้า ดังนั้นแล้วรางวัลที่จ่ายสำหรับคนที่ยึดยาบ้ามาได้เนี่ยก็ควรที่จะลดลงมาด้วย สรุปทั้งประโยคก็คือแค่นี้เองถูกไหม แต่ว่าที่พี่พูดนานเนี่ยเพราะว่าพี่อยากจะอธิบายว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรที่อยู่ในประโยคนี้เนาะเราจะได้อ่านแล้วเข้าใจที่มาที่ไปของมันนะ อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะ ต่อมามาอยู่ย่อหน้าที่ 2 เขาบอกว่า speaking after a meeting ก็คือเมื่อพูดถึงการประชุมเนาะ after a meeting with senior ministry senior เป็น adjective นะ ที่หมายถึงอะไร อาวุโสนะ อาวุโสเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีอายุมากกว่า มีความสำคัญมากกว่านะ senior นะ senior เนี่ยเป็นadjective นะ senior ministry ministry นะ เป็นคำนามหมายถึงกระทรวง กระทรวงนะ ministry คือกระทรวง เมื่อกี้เนี่ยเราเจอคำว่า minister ไปถูกปะ minister เนี่ยคือรัฐมนตรี minister เนี่ยมาลงท้ายด้วย er ดังนั้น minister มันจะเป็นคนที่หมายถึงรัฐมนตรี แต่ว่าถ้าเป็น ministry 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 เนี่ยมันจะไม่ใช่คน แต่ว่ามันจะพูดถึงเรื่องหน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานในที่นี้คือคำว่ากระทรวงนะ แล้วคนที่นั่งเก้าอี้ของกระทรวงคือใคร ก็คือรัฐมนตรี ดังนั้น minister กับ ministry เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะ ทีนี้ถ้าเรามาดูประโยคเขาบอกว่า senior ministry official นะ officials เติม s ด้วยนะ แสดงว่ามันต้องเป็นคำนามถูกไหม officials official เป็นคำนามหมายถึงเป็นเจ้าพนักงานนะ เจ้าพนักงาน หรือว่าเจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่ เจ้าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราแปล Meeting เนาะ meeting ก็คือเป็นการประชุมถูกปะประชุมกับใคร senior ministry official ก็คือเป็นพนักงานที่อาวุโสในกระทรวงต่างๆเนี่ยแหละนะ หลังจากที่เขาประชุมกันอะเหมือนแบบเป็นห้องประชุมกันถูกปะเป็นห้องประชุมแล้วก็มี พนักงานจากกระทรวงต่างๆเนี่ยเขามานั่งประชุมกันอย่างเงี้ยนะ เขามานั่งประชุมกันนะ ทีเนี้ยมิสเตอร์สมศักดิ์ said นะเขาบอกว่าอะไร he had instructed นะ instructed เนี่ยคำว่า instruct instruct นะเป็นกริยานะ หมายถึงสั่ง instructed instruct เป็นกริยาหมายถึงสั่ง ซึ่งเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับคำว่า instruction instruction เนี่ยแปลว่าคำสั่งนะ เราบอกอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำ ดังนั้น instruction ก็คือคำสั่ง ซึ่งกริยาของ instruction ก็คือคำว่า instruct instruct เป็นกริยาที่หมายถึงสั่งเนาะ He had instruct คือเขาได้สั่งใคร สั่ง the Office of the Narcotic Control Board ก็คือเขาได้สั่งOffice of Narcotic Narcotics คำนี้เนี่ยมีความหมายเหมือนกับคำว่า drugs เนาะ narcotics เป็นคำนามมีความหมายเหมือนกับคำว่า drugs ก็คือยาบ้านั่นเองนะ เป็นคำนาม เขาบอกว่า narcotics control ก็คือเป็นการ ควบคุมถูกปะเป็นการควบคุมยาเสพติด แล้วบอร์ดแปลว่าอะไร บอร์ดเนี่ยไม่ใช่กระดานไว้บอร์ดนะ บอร์ดในที่นี้คืออะไร คือ คณะกรรมการนะ กรรมการ คณะกรรมการนะ เป็นเหมือนแบบคล้ายๆคนที่มานั่ง อยู่อย่างเงี้ย เป็นคณะกรรมการมีหลายๆคนอะนะ ทีนี้ถ้าเราแปลเนี่ยให้เราแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า ข้างหลังสุดคือคำว่าบอร์ดถูกป่ะ เป็นคณะกรรมการ ที่ทำไมคณะกรรมการควบคุมถูกป่ะ ควบคุมอะไร ควบคุมยาเสพติดถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ย มิสเตอร์สมศักดิ์เนี่ยเขาได้สั่งใคร he had instructed เขาได้สั่ง the office นะ สำนักงานถูกป่ะ เขาได้สั่งทั้งสำนักงานนี้เลยสำนักงานอะไร ไปจากหลังมาหน้าสำนักงานคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดถูกป่ะ เขาสั่งไอ้สำนักงานคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด และเขายังสั่งใครอีก เขายังไม่ได้สั่งแค่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดอย่างเดียว เพราะว่ามันมีคำว่า and ด้วย แสดงว่าเขาไม่ได้สั่งแค่เขาคนเดียว เขายังสั่งใครอีก and other นะ other ก็คืออื่นๆ ถูกไหม other agency นะ agency Agency นะ agent เนี่ย จริงๆ ภาษาไทยเนี่ยคำนี้เราเจอบ่อย agent เคยได้ยินไหมแบบเวลาเราจองโรงแรมจองอะไรที่พักจองตั๋วเครื่องบินต้องผ่าน agent ก็คือนายหน้า แต่ให้เนี่ยคือ agency นะ agency เป็นคำนามหมายถึงหน่วยงาน หน่วยงานที่ทำหน้าที่ที่คล้ายๆกัน ไม่ใช่มีแค่คณะกรรมการการควบคุมยาเสพติดอย่างเดียว แต่ว่ายังมีหน่วยงานอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้องนะ ที่เขาไม่ได้กล่าวถึง ก็คือเป็น other agency ก็คือมีหน่วยงานอื่นด้วย involved เราสังเกตดูไหมว่า agency เนี่ยเป็นคำนาม ทีเนี้ยเมื่อ agency เป็นคำนาม และเราเจอกริยาช่องที่ 3 นะ เราเห็นไหม involve มาเติม ed ดังนั้นเมื่อไหร่เนี่ยที่เป็นคำนามและตามด้วยกริยาช่องที่ 3 มันก็จะกลับไปสู่ในสิ่งที่พี่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ถูกปะเมื่อไหร่เนี่ยเราเจอคำนามและตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นั่นหมายความว่าคำนามคำนั้นเนี่ยได้ถูกกระทำอะไรอยู่ถูกปะได้ถูกกระทำอะไรอยู่ ดังนั้นคำว่า involved involve เนี่ยเป็นคำนาม เออ เป็นกริยานะครับ ขอโทษที involve เป็นกริยา หมายถึงเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องนะ ดังนั้นแล้ว agency ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 คือ involve ก็คือเป็นหน่วยงานที่ถูกให้เกี่ยวข้องที่จะทำไม involve to step up เพื่อที่จะ step up step up เนี่ยเหมือนกับเพิ่มถูกป่ะ เพิ่ม เพิ่มนะ step up efforts E F F O R T efforts efforts เป็นคำนามนะ เราสังเกตได้เพราะว่าอะไร เพราะมันลงท้ายด้วย s มันเติม s ดังนั้น efforts จะหมายถึงความพยายามนะ ความพยายาม เขาได้ step up efforts ก็คือได้เพิ่มความพยายามที่จะทำไม to stem the spread of drug นะ ก็คือป้องกัน spread นะ spread เนี่ยเป็นคำนามนะ เพราะว่ามันมี the นำหน้าอยู่สังเกตไหม ดังนั้น spread เนี่ยก็คือเป็นการแพร่กระจายนะ เป็นการแพร่กระจาย spread เนี่ยเราจะเคยได้ยินอย่างเวลาเราทาเนยหรือว่าทาแยมบนขนมปังอะสังเกตไหม sandwich spread อะไรอย่างเงี้ย เป็นมายองเนสอย่างเงี้ยนะ spread เนี่ยก็เหมือนกับเวลาเราทาขนมปังเราเป็นยังไง เราก็เอาแยมเนี่ยวางไว้ตรงกลางก่อนถูกป่ะ จากนั้นทำไมเราก็ทำการ spread ก็คือเอาไอ้ที่ปาดอะปาดให้มันทั่วขนมปังเลย มันก็เหมือนการแพร่กระจายถูกป่ะ ดังนั้นคำว่า spread เนี่ยเป็นคำนามนะ หมายถึงการแพร่กระจาย spread of drugs ก็คือเป็นการแพร่กระจายของยาบ้านั่นเอง เขาเนี่ยพยายามที่จะเพิ่มความพยายามที่จะป้องกันการแพร่กระจายของยาบ้านะ particularly โดยเฉพาะอย่างยิ่ง methamphetamine ก็คือโดยเฉพาะไอสารเนี่ยที่ชื่อว่า methamphetamine เนี่ยนะเขาเน้นอันนี้เป็นที่สุดเลยนะ ต่อมาคือคำว่า according to นะ according to คำนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ according to เนี่ยเป็น preposition นะ ส่วนใหญ่คำนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ตามด้วยอะไร ตามด้วยหัวข้อหรือประเด็นที่กำลังพูดอยู่ ที่กำลังพูดอยู่ according to คำนี้จะเจอบ่อยนะ เราจะใช้ตามด้วยหัวข้อหรือประเด็นที่เรากำลังพูดอยู่ ดังนั้นเมื่อ according to เนี่ยเป็น preposition ดังนั้น preposition จะต้องตามด้วยคำนามนะ ดังนั้นหลัง according to เนี่ยจะต้องเป็นคำนามทุกครั้ง ทีนี้ according to หมายถึงหัวข้อถูกป่ะ หมายถึงถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลว่า จากจุดจุดจุดนะ จากจุดจุดจากเรื่องจุดจุดถูกไหมจากเรื่องถูกไหมเอาจะเอาไว้ใช้ทำไม เราจะเอาไว้ใช้ทำไม เราจะเอาไว้ใช้เพื่อเปิดประเด็น เปิดประเด็นในสิ่งที่กำลังจะพูดนั่นเอง เปิดประเด็นในสิ่งที่กำลังจะพูด ดังนั้น according to เนี่ยจะต้องตามด้วยประเด็นที่เขากำลังพูดอยู่ตอนนี้ according to นะ the information received by the ministry จากอะไร จากเรื่องไหน จากข้อมูลหรือว่า information information เนี่ยคือข้อมูล ข้อมูลที่ทำไม เราสังเกตดูไหมว่า information คือคำนามถูกไหม เพราะว่าอะไร เพราะ according to เนี่ยเป็น preposition ดังนั้น information จะต้องเป็นคำนาม จากนั้นหลัง information เราเห็นกริยาไหม คือ received กริยาเติม ed กริยาเติม ed ดังนั้น receive จะเป็นกริยาช่องที่ 3 มันก็จะเข้าสู่สูตรเดิมที่พี่เคยพูดเอาไว้ คือเมื่อไหร่เนี่ยเราเจอคำนามและกริยาช่องที่ 3 ถ้าเจอคำนามจากนั้นเนี่ยเราตามด้วยกริยาช่องที่ 3 มันก็จะเข้าประเด็นที่พี่เคยพูดไป 2 ครั้งแล้วก็คืออะไร เมื่อไหร่เจอคำนามตามด้วยกริยาช่องที่ 3 หมายความว่าคำนามคำนั้นเนี่ยมันถูกกระทำอยู่ ดังนั้นจากข้อมูลถูกป่ะ according to the information ก็คือจากข้อมูลที่ทำไมที่ถูกได้รับมาถูกป่ะ information ที่ถูกได้รับมาจากไหน by the ministry ministry ก็คือหน่วยงานกระทรวงนั่นเอง คือจากข้อมูลเนี่ยที่ได้รับมาจากกระทรวง ถ้าแปลง่ายๆเลยคือจากข้อมูลที่ได้รับมาจากกระทรวง Drug producer นะ drug ก็คือยาเสพติด producer ก็คือผู้ผลิตนั่นเอง Drug producer had increased increase เป็นกริยาเนาะ increase เป็นกริยา หมายความว่าเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้น เพิ่มอะไรขึ้นมา increase their dairy นะ their dairy production ก็คือเขาเนี่ยได้เพิ่มการผลิตในแต่ละวันนั่นเอง คำว่า dairy dairy D A I L Y เนาะ D A I L Y dairy เป็นคำคุณศัพท์หมายถึงประจำวันอะไรประมาณนี้ ประจำวัน หรือว่าแต่ละวัน Dairy เนี่ยเป็น adjective ดังนั้นจะต้องตามวางไว้หน้าคำนาม production คือการผลิต ดังนั้น daily production คือการผลิตในแต่ละวัน การผลิตประจำวัน ก็คือผู้ค้ายาเนี่ยหรือว่าผู้ผลิตยาเนี่ยได้เพิ่มกำลังผลิตในแต่ละวันนั่นเอง with lower overhead cost นะ lower overhead cost คำว่า overhead cost เนี่ยมีใครรู้บ้างว่าแปลว่าอะไร overhead cost overhead cost overhead cost เนี่ยอันเนี้ยจะหมายถึงเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการแอบแฝงเนาะคำนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทคนิคนิดนึงนะ overhead cost ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายแอบแฝง โอเค จริงๆเนี่ยเห็นไหมว่าคือถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆจริงๆมันก็จะไม่มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่พี่เนี่ยอยากจะให้ความสำคัญเนี่ยก็คือว่าอยากจะให้เราเนี่ยสังเกตว่าในแต่ละประโยคเนี่ยมันจะมีโครงสร้างของประโยคหรือว่ามีลักษณะการใช้ภาษาเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีรูปแบบที่น่าสนใจนะอย่างเช่นที่พี่พูดมาหลายรอบแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราเจอคำนามถูกป่ะเมื่อไหร่เนี่ยเราเจอคำนามและตามด้วยกริยาช่องที่3เนี่ยมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าคำนามคำนั้นเนี่ยมันถูกกระทำอยู่ ถูกไหมคำนามคำนั้นเนี่ยมันถูกกระทำอยู่มันถูกกระทำอยู่อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเมื่อไหร่เราเห็นกริยาช่องที่3หรือกริยาที่มันเติม ed หรืออะไรที่มันแบบอยู่หลังคำนามอ่ะเราก็ควรจะนึกได้แล้วว่าอ๋อคำนามนั้นเนี่ยมันถูกกระทำอยู่แน่ๆเลยนะโอเควันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะขอบคุณครับ